สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นี่พี่น้องผมเชื่อมเอ่อล็อกไว้ก่อน เชื่อม เชื่อมล็อกไว้นะครับต่อแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกันเดี๋ยวค่อยมาพอกันนะอันนี้จะเป็นที่นั่งน้องนั่งอันนี้ลบลบหัวเทียนพี่น้องเครื่องมันหัวเทียนมันจะได้ถอดได้เดี๋ยวจะได้เก็บเก็บคมลบลับลบคมเฮ็ดแบบตามมีตามเกิดเฮ็ดตาม อัตภาพนะครับ มีเครื่องตัดยืมพี่กุ้งมาขอบคุณซอกกุ้งด้วยนะครับสำหรับเครื่องเชื่อมกับนะครับเอ่อลูกหมูเกียร์นะครับนี่เชื่อมแล้วก็ไล่เชื่อมตรงนี้
แม่มามามา
ไล่เชื่อมตรงนี้เชื่อม
ปล่อยกุ้งแสบๆไปเร็ว
สอง สองข้างนะให้มันอยู่แล้วก็ตรงนี้นำนี่เชื่อมล็อกไว้ก่อน ไปกินข้าวก่อนพี่น้องมากินข้าวกันครับพี่น้องโอ้ยคือดีก้อยกุ้งเดี๋ยวมันนี่
อ่าพี่น้อง
ปาด
มันเป็นมีงานบุญ <laughs>
มื้อนี้บ่มีหยังครับเลี้ยง
สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้แม่ดมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
เลี้ยงวันแม่เฉยๆ
โอ้
แม่น
ยเลิศมากเลยลูก
เป็นได
ขอบพระไทยฮงเฮาเพคะ
เฮาอยู่นำเพิ่นเฮาก็ต้องอันนี้เพิ่นตัวเนาะแม่นบ่
เออวันนี้เนื่องในวันแม่เราเลยจัด
เออเฮาก็
สุดพิเศษมาให้
บ่มีดอกแต่ว่าเฮาก็มีน้ำใจนะ
เอออยู่กินน้ำกันนี่แหละลูก
แล้วก็อยู่กินด้วยกันสนุกด้วยกัน
เห็นบ่นี่
ลูกชิ้นนี่ต่างกันจั่งใดนี่
เพื่อเพื่อเพื่อแพ้
สิเป็นกลมมันเป็นลูกกลมๆเออเสื้อเพื่อแพ้
เพื่อแพ
เอาเด้อแม่เด้อ
เอาเอากินกินแม่มาพี่ปล่อยกุ้งเขาได้แล้วแซ่บแซ่บหลายแซ่บแห้ง
เออโอ้ยตะยานเนาะพักเฮฮาวันนี้
โอ้ยเป็นตาแซ่บ บ้านพักเฮฮา
แต่ว่า
ทั้งแซ่บทั้งแซ่บฟังเสียงไม่โดมโหลด
ตกมาปีนี้ ตกมาปีนี้บ่เงียบบ่เหงาเนาะแม่เนาะ
เออปีนี้บ่เงียบบ่เหงาได้มื้อนี้
<laughs>
ทะลึกคึกคืนบึ้มบั้ม
ค่ะ กิน
จวด
ไหลหาด ไหลหาด
ลูกเต่าพระเอกไม่บ่นี่
แม่นครับ
แม่
แม่จ้ะ
แต่คนวะ
อันนี้แม่พรนะลูกแม่ปิยพรนะคะ
มันเป็นนางเอก
เด็กสู้บด
มันเป็นนางเอกเด้อจำไว้มันเป็นนางเอก
เด็กสู้บด
ยืนหนึ่งลูกยืนหนึ่งน้องยังน้องยังในพระเอกยังนี่บอย
ค่ะ โนโนแม่
บอย
แม่ปี
บอยฟิล์มอ่ะฟิล์มนี่มีทุกปีเนาะ
<laughs>
เออ
พี่บอยแกรุ่นแม่แก้มแล้วนั่นน่ะ
แม่
แต่ว่าแม่แก้มแก่กว่าไหม
บอ
แม่
บอแล้วรุ่นรุ่นพี่รุ่นพี่ไม่แก้มอีกเด้
แม่ บอย
พ่อ
แม่น
บอย บอยบ้า ฟิล์มฟิล์มบ้า
โดม
บ้า
<laughs> นี่ก็ดีอยู่นี่
เบียร์
ฮะ
เบียร์ดิ
เบียร์สวยแล้วเนาะ
โอ
นี่แหละแห้งบ้าค่ะ
้
โอ้
ไม่มันคนเดียวไม่ได้มันต้องเบียร์บาสร่วมกันเป็นบ้า
เอ อ
คูณสอง
โอ้
<laughs> นั่งอยู่ซื่อเลยนี่
เออเบียร์บาสบาบ
ขนาดกูว่าปากได้แล้วเนาะปากกับสิบาเนาะแม่ก็ว่าให้กูว่าสิบา
มื้อนี้ มื้อนี้เออเหลือจักหน่อย
<laughs>
ครับไปหาได้กินมา
ไปได้เมื่อเช้า
นี่เด่นเด็ด
บรรยากาศบ้านแม่โดมเป็นไงบ้าง
สวยมากดีมากบ่อยากกำเพื่อนส่วนต่อไป
ดี
เอากลับมายังซั่น
มันหลายมันเก็บหลาย
มาเด้อสุขสันต์วันแม่ทุกท่านนะคะวันนี้สุขภาพ
บ่กำบ่ได้
<laughs> วันนี้วันแม่ครับ
ร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อวันแม่ผู้ใดเป็นแม่ก็ได้
อยู่ไสหลาน
อืม
แม่ปีก็คือกัน
กระเทยเฒ่าอีกคนนึงอ่ะ ตื่นแต่เช้าคือกัน
สวยๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อผู้ค่ะ
สุขสันต์วันแม่ทุกท่านนะคะสุขสันต์วันแม่แม่ปีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
นี่สุขสันต์วันแม่แม่ปีนะครับดูดีมีแฮงครับ
ขอบคุณลูกเต้าเด้
หลับรวยหลับรวย
อ
สั่งลูกสั่งใครอยากกินกิน
เออ เจริญเจริญมันมันปังปังทุกคน
เปิดหมูมันกินน้ำก็ได้ เป็นเจอไหม
เอาไอ้นั่นกลับบ้านไหม
ไหนอ่ะ
ไอ้น้องน้ำอ่ะ น้ำ
โทรโทรหาไงผู้ใดมีผู้ใด
เป็นน้ำหวานบ่
เอินมาโหลดอันผู้
มันคือสวยแถบาทนี่
มันอยู่กับคู่ไก่บ่
เขาไปอาบน้ำมาแล้วเนาะอาบน้ำมาก็ต้องสวยจักหน่อยแน่
เอ้ยแม่คือสิบ่เป็นตาเบิง
แม่น
เนาะ
คักเนาะ
ต้องเอ่ยคู่ไก่ก่อน
น้ำบ่อาบ
เปิดมาน้ำกัน
บ่ล้างผ้าบ่ซัก
พี่ไก่กลับบ้าน
แม่แม่เจ้าใส่ฟิลเตอร์มันขาวได้
เอาตี
ให้มันสมกับแป้งเบอร์ร้อยยี่สิบเนี่ย
โอ้
หัดกินข้าวซะก่อน
เออ
พอสิมีแห้งกัดขึ้น
อะไร
เออ
ยังว่าได้เฮ็ดเวียกแล้ว
เอ้ากระเทยเถ่าอีกคนนึงไม่ใช่
บ่แล้วได้ลูกบ่แล้วมันเยอะเลย น้ำมันไหลค่อยค่อย
แม่นน้ำเมื่อคืน
ตะกี้น้ำไหลแห้งเด้
เออแม่น
ตะกี้น้ำไหลแห้งอยู่นี่บัดน้ำไหลค่อยซุมื้อนี่
แม่ตะกี้น่ะ
น้อน้ำมันไหลแห้งอีหลีตะกี้เปิดบื้อวือจากจากจากลงข้าวเดียวอันนี้
ตะกี้ เนี่ยตะกี้ล้างรถก็ได้คุณมือล้างรถก็ได้เลย
แม่น ไหลว่าแม่นนั่นน้ำตาไก่ว่ะ
โอ้โหน้ำตาไก่
ฮะ ตาไก่
น้ำตาไก่
น้องฟิล์มอยู่ไสเนี่ยลูกบ้านอยู่ไส
ผมบ้านอยู่เขมราฐครับอยู่
ปุ่นน่ะ
เอาเลยแม่ไปอีกคนตัวนี้โอ้อยู่ทางพยาการคนตัวนี้
หนุ่มเมืองอุบล ติดกันเลย
แม่นแต่ว่านานน้องมันบ่เฒ่าคือพญายการใช่ดอก
เออ
โอ้ <laughs> นั่น
แม่มาแต่ทางคุณก็เป็นบ้าหมดอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยแบบนี้ตาเทือน
เอากินเฮ้า
อุ้ยบักทัวอยู่หน้าดินี่
ทั่วหลวงได้แม่หวานว่าสั่น
พี่น้อง
อือหือ
บักทั่วปูน
เนี่ย
ทั่วเหนือฉ่ำค่ะพี่น้อง
ก้อยกุ้งไม่ดมเอามึงที่ละโทรศัพท์แม่มันเห็นบ่มันบ่ได้พอสามนาทีมันก็ไปแม่น
มันตัดบ่
มันสะล้วนมัน
สอง
ค้นท่อออกท่อเข่าก็บ่ได้แม่ว่าท่อเข่าได้แต่เทวดาแม่จนว่าเนาะมันสะล้วน มันสิไปแล้วมันเป็นตาปิไก่นี่แล้ว ถ้าคิดแม่นเป็นโลด
มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลก็มากินน้ำกันเลยพี่น้องมารวดมา
เงิน มาลด
เมารถมากกว่านะ ว่ามีเรื่องขับปุ่นมีเรื่องก้อย
วันยำถึงในบักคำ ตึก
เจ้าคอยจะคำไหนบ่ใหญ่ก็พอแล้ว
อืม
อืม
สายหวานบ่มาแม่ทักไปว่าสิมาแม่กินเลย
ข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้น
อยากอยากสวยจะคำนี่นะคะคนละคนนี่
เออ ไม่ต้อง
อะไร
บ่ต้องอะไรไอ้ เออนั่นล่ะยำยำนึงนั่นล่ะเออนี่ล่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ๋อมีแต่แม่กินข้าวปุ้นคือกินข้าวปุ้นหมดทุกคน
ผมต้องกินเขา
บอก
กินทั้งสองสามอย่างเลยแม่เอ้ย
อ้าวตันมากินข้าวเหนียวเป็นเว้ย
เอา
แม่ว่าสิกินข้าวเจ้า
<laughs> แม่ก็บอก <laughs>
สีเกตเนาะแต่เกากินข้าวเจ้าเด้
แม่ในบ้านผมกินข้าวเจ้าเด้
มันบอก
โดนๆกินข้าวเหนียว
มันบอกมันเยอะสูนไม่กินแต่ข้าวเจ้าทั้งหมด
สมมติว่าหน้าเจ็ดธงหน้าเจ็ดธงจะข้าวเหนียวอยู่ธงเดียว
อืม
ใช่ไปกิน
อืมบักขาม
คือ
ถามเริ่มเย้าตุ่นก้อยกุ้งยี่ว่าโตกุ้งเด้อ
แซ่บแซ่บ
อิหยังก่อ
บักขาม
แม่นยำ <laughs> สองเทื่อแล้ว
อืม
อืมใช่ปะครับ
หรอ อืมพี่น้องมาเด้อ
มันหอมมากกระถิน
เข้าใจกินนั่นนะ
มันว่ากฐินเกษตรกับแม่โดมเก็บจนดับแล้วดับอีก <laughs>
สาวยโสลูกสาวแม่ไปใส่
เท่าไหร่
เอายกหน้าแม่เห็นมันมาอยู่หมู่เท่าเลย
ไปเร็ว
คือเบิดนั่น น้องแบมมากินได้ไหม
เออแล้วพ่อมา
บ่มา เห็นแต่ขับรถมาใช่ยิ้มหวาน
เอาขับออกไปแล้วบ่
<laughs> บ่หวานนะ
ไว้ของมาแล้วพี่
อ๋อ
มันขับรถยิ้มผู้เดียว <laughs> ไอ้บ้าจะเลย
ขับรถอยู่กับยิ้มบ่
จะในช่วงอะ
เป็นผู้ไกล
ครูไก่อยู่กลับบ้านไม่ใช่เหรอ
ขับรถยิ้มเนาะขับรถยิ้มผู้เดียว
เออ ยิ้มตลอดดิ
เจ้าก็กลับบ้าน
อืมฟังไปน้ำกัน อู้กุ้งใหญ่ฮะ
กินบ้างเถอะห้อง
ไปทางไหนล่ะกูเอป่ะ
นั่น
เจ้าของร้านไปไหนเนี่ย
ไปใส่อะไรแม่ค่ะ
ห่วงไม่ดอกแล้วเราก็หากินเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
พาพี่น้องเบิ่งตัวนี้
อยู่น้ำกันก็ไม่หลงค่ะไปได้คืออันหนึงปลาทูเข้มนะเฮา
ได้ปะครับ
อืม
อืม
แล้วปาก
ปลาทูเข้มนี่ห่างไปเลยเพราะสามมือตรงนี้
อืมอืม
อันตอน
อื้อหือ
อืมพอลมพัดเหงาแม่ไปเรื่องหน่อยซุ่มอยู่เอาเรื่องแม่ซักผ้าเหงาเต็มตัวเลย
มามากินข้าวเช้านำกันครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แอนก็มากขึ้น